เข้าไปเบิ่ง YouTube แล้วเหรอเว้าปืนข่อยไปย่างคักเลยว่ามื้อนี้วะ
ผ้าปูที่นอนแม่พื้น
เออ
ผ้าปูที่ผ้าปูที่ผ้าปูที่นอนแม่พื้นละแปดพัน
วันฉลองนะครับ วัน
มาปูผ้าปูที่นอนกันไปบอกแตะพื้นคนอยู่น่ะนะ
เอาเว้าพื้นในหลองแป๊บเดียว
กันเดี๋ยวจังบอกมาปูผ้าปูที่นอนกันนี่
เอาเว้าบ่ได้ติ
เอา สิปูผ้าปูที่นอนอยู่สิไปไปนอนกับไอ้หลอง
เอาปัวไปเว้าแป๊บเดียวเว้าไปก็เก็บมันนี่กัน วันฉลองนะครับขึ้นมาเฮ้ยไอ้หลองข่อยบ่เว้าพื้นเจ้าดอกไอ้หลองวันฉลองนะครับขึ้นมานะครับ กลิ่นปากนี่ก็เต็มไปด้วยขี้ฟันนะครับเต็มไปด้วย ฟันผุนะครับมีจุกดำๆเต็มปากนะครับ แมนยังอีก สวัสดีครับพี่นุชครับ เอฟ ซี พี่ไม้ปากเหม็นโอเคครับผม เอฟ ซี เอฟ ซี เหมือนกันนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี รถเหล็กนะครับผม <laughs> วันฉลองนะครับขึ้นมาแล้วครับตั้งการนะครับ วันฉลองแกก็จะกามใหญ่ๆนะนะปากเหม็นๆนะครับ ไปซ้อมฟันศอกแท่นเลยครับเนาะว่าข่อยเว้าพื้นเนาะเว้ยข่อยเว้ารถเดียว วันนี้เขาเว้าเครียดถ้าเป็นไปตีกระสอบเอ้ยไปทีไปร้านปากเหม็นเลย เฮ้ยบ่เบิ่งปากเจ้าของเนาะเหม็นกว่ามันฉี่กล้วยเน่าในปาก ได้ยินบ่ครับเสียงชัดแจ๋วว่า วันฉลองนะครับขึ้นมาแล้วนะครับตั้งการนะครับ ไปชกอยู่แดนประดิบนะครับวันฉลอง วันนี้นะครับ ขนเข็มขัดมาทั้งหมดสิบเส้นนะครับเพื่อจะมาปราบเด็กนักมวยญี่ปุ่นอายุสิบสี่ปีนะครับ วันฉลองนะครับ ขึ้นมาแล้วครับวันฉลองขึ้นมานะครับฟันศอกฟันศอกนะครับวันฉลองนะครับขู่เด็กน้อยนะครับมาดิมาดิวันฉลองเดินก้าวย่างสามขุมเข้ามา วันฉลองก้าวย่างสามขุมเข้ามา วันฉลองเดินเข้ามาถึงแบ็คคิกเข้าเต็มกระโปงปากนะครับแพ้น็อกไปยกที่ สองนะครับเป็นได้อยากอายครับ แม่เลยร้องถึงเด็กหน่อยเนาะ เอฟ ซี พี่รถเหล็กนะครับผมนี่หนูเคยเจอพี่ตอนเด็กๆด้วยที่ค่ายมวยสอสุรเดชครับผม ตอนนี้โตหรือยังครับ โอ้ยเมื่อเสาร์วันที่เขียนเนี่ยไว้ครับยี่แล้วบักแสนสะท้านปากเหม็นพูด แค้นข่อยหัวละล้านเนาะ ข่อยว่ามันข่อยว่ามันมาหาซื้อก็ไม่เนาะ โกนหัว คนนี่ยังมาหลายหนาแท้ไอ้ร้องข่อยถามเนี่ย แควกะเลี้ยงนากัดหัวกะล้านเจ้าขี่น้อยใจบ่ ถามเนี่ย เจ้าคือขี่น้อยใจแท้ เกิดเป็นคนไหม หืมไอ้ร้อง เกิดเป็นคนเดี๋ยวก็ขี่น้อยใจแท้ ผีบ้ามึง ห่วยสร้างกูแล้วสุบ้าเนาะบ่เป็นนักหัวพ่อแม่มึงเดี๋ยวล่ะกูบ้า อืมกูบ้าบ่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้ไผเนาะ อืม หัวละล้านเนาะ วันฉลองครับหัวล้านครับไผเว้าพื้นให้บ่ได้ดอกเด็กน้อยเว้าให้เครียดตีเขาเนาะโอ้ยเป็นบ้าหลาย เออเสียงเบาครับเอ้ามันคือเบาว่ะ ผ่าอัดอยู่เดี๋ยวนี้ อีหยัง อีหยัง
ป่าปูที่นอนแม่มากที่เป็นสี่
มันจะฟุตอันนี้มันสามฟุตนึงตัวนี้
ไม่อยู่
อีหยังอีก
แม่ แม่ แม่
เอาละครับโอ
จะอยู่นอ้น ไอ้
บักหนุ่ยบักหนุ่ยยังนี่ บักหนุ่ย
ไอ้
หนุ่ย
ไอ้เขามาฝากปูที่นอนแม่กว่าไอ้
ออสยังนี่ ครับผมว่ามึงคักครับคุณหนุ่ยออสครับผมบ่ได้ว่าผมคักดอกครับลูกพี่ครับ ผมกระทำตลกขำขันเฮฮาของผมไปละครับผม
ฝากปูที่นอนกู
เอาถ่ายลง
ผู้ใดเข้าใจเขาก็สูงว่าเลาะขันมึงซีเรียสก็มีแต่มึงนี่แหละครับ เออ
เดี๋ยวเด้อ
เป็นยังอีก
ฝากปูที่นอนแม่ให้มัน
เอาเลย เอาเลย
ตอนเจอพี่เป็นผู้เป็นผู้ชายตอนนี้โตเป็นสาวแล้วตอนเรียนเจอพี่ซ้อมทุกเช้าหนู
มันเป็นยัง
เบิ้งที่หลังเบิ้งที่หลังเบิ้งที่หลังฝากปูที่นอนเลย
ก็ รถคันเดียวกับไมนาวินครับผม
คือจะสิบินไป
เอาบักฮานี่มันอีหยังของมึงบุเนี่ยโอ้ยบักนุย
คืออยู่ในอวกาศได้เหรอเนาะ
เลี้ยงของมึงถอมึงถือหยังกะสร้างบักปากเหม็น บักฟันบ่แปง
นอนบ่ได้แล้ว
บักขี้คิงคาก
อุ้ยลอยแต่อุ้ยที่นอนที่นอนแบบใหม่
กูไล่สดกูด่ามึงได้เว้ยกูเอาได้สร้างมึงเร็ว
ที่นอนแบบไม่วะ
เอาอีหลีได้บ่มีไผเฮ็ดทรงนี้ได้พี่เหม
อืม
เอาที่นอนลอยได้ปะ
ย
มึงคือสิอยากให้กูเว้าเอ้ยซื้อมึงคักเนาะ
ทรงคืออลาดินน่ะ
เออเอออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
มันไอ้นี่ไหม
อลาดินอลาดิน
เออว่ะ
หูเจ้าเป็นหยังหูเป็นเห็ดครับ หูนี่เป็นมวยโง่ซะเอาออกง่ายๆเขาถือว่าเป็นมวยโง่นั่นแหละปั๊มหลาย เพราะปั๊มนี่บัดนี้มันเสียดสี เสียดสีมันก็บี้แต่ขางนี่ว่าเป็นเนี่ยครับ
อุ้ยมัน
ขางนี่ว่าเป็นดอก เอามันเมยมันเฮ็ดหยัง
แม่ แม่ไม่นอนตั้งสี่เตียง
อ๋อ มันคือเป็นแนวนี้
เอาที่นอนเนาะ ที่นอนอวกาศ
ฮะ มันคือเป็นแนวนี้
มันนอนบ่ได้ยังวะ
นอนได้ คืออูนี่ไหม
เอออีอีมาพึ่งสลาด
มึงบ่ต้องมาเอิ้นกูลูกพี่ดอกกูบ่ได้จ่ายเงินเดือนมึง
นอนแล้วก็สิได้เป็นคนฟอนกันอยู่
เออมันก็เอาคือเป็นแนวนี้อ๋อ
ยังก็
ก็สิได้คนฟอนกันอยู่คืออู
หมูบ่สุกเป็นจักเที่ย
โอ้ย เจ็บหัว
ย่างหมูเดี๋ยวนี้ฟ้าย่างแล้ว เว้าพื้นในร้องนะครับ เว้ยมือ
โอ้ยมันไม่ได้ว่ะใช่ไหม
มือเศร้าคือสิศูนย์เนี่ยผมค่ะครับวันฉลอง บักแสนสะท้านบักปากมิ้น กูเห็นคลิปแล้วกู
นี่
แม่
ข้าเจ้าว่าอย่าให้วันฉลองมาเห็นคลิปนี้เด้อมันจะรอทั้งวัน
อยากหัว บ่เออเอากระซังว่าไปยัง
อีกอันนึงพี่ลองถูกใจสิ่งนี้
บักแสนสะท้านบักปากเหม็นเป็นศูนย์ในข่อยคักนะ
ไอเอาโทรศัพท์มาให้ไอดู
ข่อยเว้าพื้นเพิ่นนะ บักแสนสะท้านบักปากเหม็นฟันสอกกระสอตึงตึงตึงเตี้ยงเข้าตีตีโอ้กูอยากหัวว่าเพิ่นเจ้าแค้นข่อยคักบ่อยร้อง ให้กระไดไปเอิ้นวันฉลองเขาว่าเบิ่งเนี่ยครับครับผมสวัสดีพี่เจตครับ พูดถึงเสียเตย
ลอยได้ลอยได้
ดูกว่าสนุกกว่าครับผมเออ บัดนี้ บ่พอข้าวนะ เพิ่นไอ้มีเด็กน้อยผมสิบอกสู่ฟังครับมีมีเด็กผู้หญิงแหละเอา มีเด็กผู้หญิง มีเด็กผู้หญิงเนาะเขาก็ทัก เขาก็ไอ้ร้องทักไปจีบเขา ผมสิบอกสู่ฟังครับทักไปจีบเขาชื่ออะไรครับนู่นนี่นั่นทักไปจีบเขา เออทักไปจีบเขาจังสั่นจังสี่ บัดนี้เขาส่งแชทมาให้เบิ้ง เออเขาก็ส่งแชทมาให้เบิ้งนี่แหละ เขาส่งแชทให้เบิ้งบ่ได้ส่งให้ผมหรอกครับใส่ให้ส่งให้เด็กน้อย เด็กน้อยอยู่ค่ายล่ะเขาก็เลยมาให้ผมเบิ้งผมก็เลยแคปไว้ ผมก็เลย
แม่เห็นบาปูที่นอนไป
ผมก็เลยเอาเอาไปอ้างไอ้ร้องเอาไปส่งไอ้ร้องของขึ้นครับ วันฉลองของขึ้น
เอาปูที่นอนลอยฟ้า
เอาไปโพสต์เฟซ เชี่ยโอ้ไปด่าเด็กหน่อยผู้หญิงไอ้ร้องอ๋อเจ้าไปจีบเขา
ที่นอนที่ใส่เขา
เจ้าสิไปด่าเขาเฮ็ดหยัง เจ้าเขาเว้าพื้นเจ้าได้เจ้าอย่าเครียดแหมไอ้ร้อง
เนี่ย
ฮะ
ระเบิดอันพื้นที่แม่ให้มันน่ะมันก็ระพื้นใหญ่ให้แม่
คลิปเจ้าผูกเสื้อวันฉลองอ๋ออันนั้นอยู่ช่องเก่าผมบ่ได้เฮ็ดแล้วครับช่องเก่าเพราะว่ามันมีปัญหากันครับ อ่าคันไผเข้าไปเบิ่งก็สิเห็นเป็นการเปลี่ยนรูปอ่า โปรไฟล์ของ ของของ YouTube นะครับคือผมบ่ได้ใช้ใส่แล้วซ่องนะ มีปัญ ปัญหากันคือเรื่องอีเมล ผมบ่รู้ช่วงนั้นครับเป็นผมรู้ ตะกี้ว่ามันสิเกิดปัญหาผมใส่อีเมลผมดีกว่าครับ ตอนนั้นผมบ่รู้
เอาผ้าปูที่นอนมาให้แม่ไหม
ผ้าปูที่นอนเลย
นี่นี่นี่อันนี้
เอาก็คือมันยากเหมือนอิหยังนี่ ไม่เป็นผ้าปูที่นอนเลย
โอ้ยอ๋อ
สวัสดีนะเมธครับ สวัสดีนะเมธ ไปด่าเด็กหน่อยไหมครับไอ้รองไหมโอ้ขี้ลายให้ขาดไร เจ้าไหม คือเป็นยังสี่เอา ไปโทษโทษทักไปจีบเขา ทักไปจีบเขา เอ่อ ชื่ออะไรครับเออผมชอบคุณนะครับผม บัดนี้ว่าว่าผู้นั้นผู้นี้ปากเหม็นเนาะป๊อดเบิ่งเจ้าของไปซ้อมมวย ไอ้ไอ้บอเบียบอเบียมึงเขามาเบิ้งไว้ร้องปากเหม็นหมอบอเบีย เบีย มึงไว้ร้องปากเหม็นหมอ อันนี้เรื่องจริงนะครับเรื่องปากเหม็นนี่ผมไม่ได้ล้อเล่นนะครับ เรื่องปากเหม็นนี่เรื่องจริงนะ คือพี่หลองนี่แกจะ แกจะปกปิดว่าคนนู้นคนนี้ปากเหม็นว่าผมบ้างว่าพงศิริว่าเพชรนินจาว่าไอ้บอเบียว่าคนนู้นคนนี้บ้างแหละ แต่จริงๆแล้วนะครับพี่หลองนี่เบอร์หนึ่งนะ ผมบอกให้ตึ๊บเลยนะครับตึ๊บ บอกคำเดียวว่าตึ๊บ กินปากนี่วาย คนยางสากนี่เขาเป็นล่มหมดแล้ว แพ้ยางไก่เหรอ เออ เอาก็ว่ามีไผพิมพ์มา
อู้ปวดเงา
กินปากนี่ไม่ต้องห่วงครับ กินละบ่น้ำมะพร้าว <laughs> กินยังท่านนี่กินครับผมสูสีกันบ่ครับกับไอโอ้ อันนี้ก็ห่างไกลจากเราอยู่ ตึบแห้งมือนั่นตอนเช้าผมว่าแต่ขยะเน่านี่นะครับบักเบียยืนยันแล้วมันขยะเน่า อ๋อคัน คนนี้ยังเอาสิไปว่าคนนั้นคนนี้ปากเหม็นเนาะคันเราบ่เหม็นเองเอาผมบอกซื่อซะ เออน้ำบ่อาบบัดนี้ยังมื้อเช้าเนาะ น้ำบ่อาบ คือสิว่าเจ้าของคักเนี่ยไหม ตัวน้อยๆเนาะเตี้ยๆเนาะยางยกไหล่จับก้อนยามมื้อเช้า ไปไปไอ้ ไผมาเรียนนำไผมาอันนี้นำไปขอถ่ายรูปกับเขาไอ้ร้องเจ้าบ่ย่านเขาเหม็นเจ้าบ่ หึ ให้ร้อง เจ้าบ่ย่านเขาเหม็นเจ้าติ หึ เจ้าไปขอถ่ายรูปนำเขา เอ้าข่อยว่ามื้อนั้น เจ้าไปงานเอ่ออยากไปกอดน้องแนทนั่น โอ้ยข่อยว่าเขาเป็นลมพุ่นละเว้ยเขาคือสิกั้นใจไว้ว่ะ คือแบบเข้าใจ เวลาแล้วน้องแนทนี่เข้าใกล้เข้าใกล้เจ้าไหมเราสิยุ่งสิล่ะ สิบ่หายใจเข้าใจออกนะ ร้องรีบๆคิดได้ใจนะร้องรีบถ่ายรีบออกไปนะ สิเป็นลมนะ โอ้ เอฟ ซี สายสีนะครับจากสปป.ลาวครับผม ให้ลอง กินปากเจ้านี่มันมันสมควรพัฒนาได้แล้วเด้ แปรงสีฟันมันต้องเข่าเจ้าแล้วล่ะ กันสิเหม็นคักบ่เหนียว ขัดปากสิเหม็นมันนี่แหม เอาแดนไหมว่าเราดิ เว้าบาปเล่าเนาะเอาอีหลีเหรอครับผมไม่ได้เว้าบาปเด้ เออ กลิ่นปากนี่เว้ยบ่แม่นเรื่องเล่นแล้วครับ โอ้ยคันคันเล่าได้ด่าผู้นั้นผู้นี้นะสิบอกให้ มันด่าคักด่าคักด่าเนี่ย ปากเรานี่สิจังซี่อะ หน้ากลมๆแหน่หน่อยหัวละล้าน หัวล้านไปเลยนี่ หัวล้านนี่เอาผมกับล้านคือกันแต่ว่ามันล้านหน่อยกว่าเรานะ หัวละล้านโกนหัวล้าน อืม เออ เอาเป็นมึงอะเออเด้อโอ้ยบ่เบิ่งเจ้าของ เออ เราคือสิบ่กล้าเข้ามาเบิ่งดอกเราย้านผมเว้าพื้นเรา เนี่ยจริงเจ้าของมาเบิ่ง เอฟ ซี จากปัตตานีครับผม ทิดร้องมาเร็วๆแหมเราบ่กล้ามาดอกครับว่าผมสิเว้าพื้นคักเลยคันเขามานี่ คันมานี่ผมสิเว้าพื้นเราคักเลย โอ้ยผมคอยว่าคู่เรามีอีกนั่นแหละอ๋อ สิสิบาดสิดูดปากกันไหม อุ๊บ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  ตรงนี้แล้ว บัดนี้คนกินเบียร์กินเหล้าเด้ครับ คนกินเบียร์แน่เด้คนเมาเด้ กินปากมันสะสมเนี่ยครับ คนกินเบียร์กินเหล้าบัดนี้ บัดนี้ไอ้ร้องเราเมาเรามาข่าว่านั่นมานี่น้ำบ่อาบเนาะ อืม เก็บห้องอยู่ข้างหลังนี่แหละครับ เป็นแม่บ้านครับมื้อนี้ อืม ทำการบ้านแล้วบ่อ้ายยังทันได้ทำครับผม อ้ายอยู่บ้านฝนตกบ่ครับตกครับผม คือบ่ได้ไปทำร่างกายหาซ้อมมวยพุ่น ยังทันได้ถึงเวลาครับถึงเวลาสิไปอยู่ดอกครับผม เสียงเบาป่ะครับ ถ้าเสียงเบาก็ขอโทษขอประทานอภัย มันมีผ้าปิดอยู่มันบ่มีแนวตั้ง ผมอยู่นี่ผมก็แล่นซ้อมเกือบทุกมื้อครับ ซ้อมแหน่บ่ซ้อมแหน่ครับผม โอ้ยบ่ว่าแต่ตดเหม็นหรอกครับทิดรองเพราะว่ามันเหม็นทั้งตัว เอ้ยไปซกมวยเนาะ แพ้นอกเขา กรรมการเลียนเลียนเลียนส่วนเวลาเห็นบ่นักมวยมันล้มลงไปนั่นบ่ครับ เวลาเห็นนักมวยล้มลงไปบ่ กรรมการเขาสิเข้าไปซ่อนหัวเด้ เพราะเขาเข้าไปซ่อนเนาะกรรมการสิแทนที่จะเอามือโบกเล่าแหม เออ กรรมการบางคนนี่เขาสิเข้าไปเซฟนักมวยนะครับ สิเอามือซ่อนหัวไว้แล้วก็สิโบกโอ้บ่ไหวแล้วคือบ่ให้ซกแต่กรรมการเข้าไปจังซี่เนาะ <laughs> หลอนเนาะ ก็ก็ไปปิดอย่างดีแล้วโอ้ไม่นับแล้วนับไม่ไหว แพ้ร้องอ้าปากเนี่ยตาเหลียก โอ้ ไทยไฟโชคเดือนไหนท่านเอมี่ครับผม ไปซกมวยว่าสันอุ้ยไปซกญี่ปุ่น เออ แทนที่สิเอาศิลปะแม่ใหม่มวยไทยไปเผยแพร่ เอาไปหาซีแตกยังเข็มขัดลุมพินี เอาไปให้รู้อยู่ว่าเป็นแชมป์ลุมพินีเขารู้หมดล่ะเขาติดสปอตเขาเฮ็ดโปสเตอร์ยังไงเขาติดหมดล่ะว่าเจ้าเป็นแชมป์ลุมพินีเป็นแชมป์ประเทศไทยเขารู้จักหมดหลายร้อง เออ เขารู้จักหมดว่าเจ้าเป็นแชมป์ ว่าเจ้าดังเขารู้จักหมดเจ้าคือว่าไปเผยแพร่ศิลปะแม่ใหม่มวยไทยเจ้าไปยังเข็มขัดไพ่ขึ้นไปว่าเจ้าของเทดิย่างขึ้นไปเข็มขัดเต็มตัว ย่างขึ้นไปเปิดตัว ภาษาญี่ปุ่นเจ้าเจ้าสู้สู้สู้วันฉลองย่างขึ้นมาเข็มขัดขาดเลยครับ กอกายสิทธิ์คนถืออีกสองอันสามอัน เออเปิดตัวมา เปิดตัวมายิ่งใหญ่เลยวันฉลอง เออ ขึ้นมาเทิงเวที สกสกเลยบัดนี้ บ่พอสองยก กูบ่ต้องซ้อมก็ได้กูเจอเด็กเด็กน้อยอายุสิบสี่ปี เพื่ออีหยังหนอ โอ้ยบอกเพชรนินจากับพ่อกันแล้วลูกพี่มันละ ปากกันอยู่น้ำกันเนาะเว้ากันมื้อนี้ มื้อนี้เว้ากัน โทรมา ไอ้เพชรนินจามึงว่าไอ้ไม้ปากเหม็นวะบักเพชรนินจาพิจบูกไว้ เบเบเบบี้เบบี้พี่ เว้ากันอยู่น้ำกันสองคนเนาะ ไอ้บักเพชรนินจานั่งอยู่ข้างหน้า ไอ้เพชรนินจามึงว่าไอ้ไม้ปากเหม็นไหมวะ บักเพชรนินจามือปิดจมูก เบ็ดอยู่นะพี่เบ็ดเบ็ด โอ้ ข่อยหัวจะเจ็บท้องเอามื้อนี้เหรอเออ เงือดคัก ยังมื้อเช้าไปแลน ยังมื้อเช้าไปแลนคันมื้อใด คันมื้อใดส่งแบบแลนซ่าๆแลนย่างๆเนี่ยแลนแบบ หน้าบ่ล้างฟันบ่แปรง แลนผ่าน ไอ้ร้องหวัดดีครับ หวัดดีไหมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มานี่สิเว้าหยังสู่ฟัง โอ้ โอ้โหออกมานี่แบบผมสิเป็นลมเลยเหรอ โอ้แม่งเสียคักว่าไม่ โอ้แมนยูแมงไอ้ลิเวอร์พูลโอ้ เสียคักเด้นี่ เสียคักอีหลีอ๋อ เล่นบอลบ่เสียทีละหกเจ็ดหมื่นแปดหมื่นแสนหนึ่งโอ้ กันเสียมาทุกมือไปนั่นมันข่อย รวยแล้วบ่ต้องเฮ็ดหยังแต่เราเสียบอลนี่ แต่ข่อยเป็นเล่านะ รู้จักเราขายเขื่อนลำปาวได้บ่ครับ โอ้ยไลฟ์สด เสียนี่เบิ่งโทรศัพท์อยู่ไสวะ โทรศัพท์มา เสียนี่เบิ่ง ไลฟ์สดเนาะ ไลฟ์สด ผมพลาดนะครับ ผมพลาด ครับผมโอ้ผมต้องขอโทษ เอฟ ซี ผมทุกคนนะครับครับผมขอโทษ เอฟ ซี ผมทุกคนเด้อ ผมพลาดครับผมพลาดอีหลี บ่หนาคันบ่พลาดนี่ยกสองยกสามผมมันต้องเป็นของผมเอา ครับพลาดจริงๆนะครับพลาดจริงๆครับผมผมจะเอากลับมาแก้ตัวนะครับในจุดนี้ เพื่อไอ้หยังของเจ้า ให้ลอง ไหลสดมาเลย เมา เอ่อเอ่อเอ่อเมา พลาดจริงๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจะ back kick มานะครับถ้าเขาถ้าผมรู้ว่าเขา back kick ผมป้องกันตัวได้นะครับ ผมพลาดจริงๆนะครับ ผม ผมไม่น่าแบบ แก้ตัว แก้ตัวเพื่ออย่าง พลาดทุกนัด อ้ายมื้อนี้คือบ่นั่งว่าโอ้พี่เหมยเราเก็บห้องครับ เราบ่ให้นั่ง วันฉลองพีเคแสนชัย พลาดทุกนัดครับพี่แล้วถือโทรศัพท์ไลฟ์สด พลาดครับพลาดมื้อนี้ บ่ไหวครับคู่ชกโอ้เด็กน้อยอายุสิบ สิบสี่ปีเขาเก่งครับจากญี่ปุ่น เก่งครับอีหลีต้องยอมรับเขาครับ ถ้าไม่พลาดผมนี่สามารถชนะเขาได้นะครับ ผมกำลังมาแล้ว เออ ผมกำลังมาราคากำลังมาคุณว่า บ่โทษเจ้าของเลย อ้ายพงศิริครับ จานร้องเราเป็นคนตลกครับผมก็เว้าหยอกกันให้ เอฟ ซี พอได้คลายเครียดนะครับผมเว้าหยอกกันเว้านัวหัวม่วนกันนะครับ เราคือบ่เข้ามาเบิ่งบูมื้อนี้ จักหายไปทางใดบุ เข้ามาเบิ่งบ่ได้ล่ะย้านผมเว้าพื้นเนาะ เอาครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเด้อครับผม ก็เว้า หยอกกันเว้านัวหัวม่วนกันนะครับผมพอได้ หยอกล้อกันนะครับ พอได้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับ โอเคครับ